ทำไมจึงเกิดกิเลสแรงในวันพระ โดยเฉพาะวันพระที่เป็นวันเพ็ญ บางทีก็ห้ามใจจากกิเลสผิดๆไม่ไหว ประสบการณ์ส่วนตัวของหลายๆคนทำให้สงสัยเช่นนั้น การพูดถึงแบบลอยๆ ตลอดจนศึกษาวิจัยจริงจังเกี่ยวกับผลกระทบของคืนวันพระจันทร์เต็มดวงนั้นมีมานาน ส่วนใหญ่ออกแนวลือกันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มิใช่งานวิจัยจากการเก็บสถิติกันเป็นเดือนเป็นปี ที่น่าเชื่อถือหน่อยก็มหาวิทยาลัยโกเทนเบิร์กในสวีเดน เจาะจงเฉพาะพฤติกรรมในการนอนหลับช่วงคืนวันเพ็ญของคนจำนวน สี่สิบเจ็ด คน ช่วงอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปรากฏว่า คืนวันเพ็ญนอนหลับกันน้อยลง ยี่สิบ นาที ซึ่งหมายความว่าวันเพ็ญมีอิทธิพลกับพฤติกรรมมนุษย์จริง อย่างน้อยก็ในแง่การหลับนอน ซึ่งถึงปัจจุบันข้อมูลเท่าที่มีคือ สมองจะไวต่อสิ่งรบกวนรอบตัวมากขึ้น จุดใหญ่ใจความอยู่ตรงนี้ ถ้าสมองซึ่งทางพุทธไม่ใช่จิต มีความอ่อนไหวต่อสิ่งเร้ามากขึ้น ก็แปลว่าเรามีสิทธิ์เกิดราคะผิดๆมากขึ้น เกิดโทสะแรงๆง่ายขึ้น ธรรมเนียมนิยมในการตัดไฟแต่ต้นลมแบบพุทธ คือตั้งใจเก็บตัวรักษาศีลแปดที่วัดไปเลย เพราะถ้าตั้งใจไว้ล่วงหน้าว่าจะงดเว้น จะออกห่างจากแหล่งกิเลส ฟังธรรม เจริญสตินั่งสมาธิเดินจงกรม โอกาสที่กิเลสจะสำแดงเดชก็แทบไม่เหลือ แม้ปัจจุบันฆราวาสส่วนใหญ่ไม่สะดวกจะถือศีลแปดวันพระ อย่างน้อยแค่ตั้งใจไว้ล่วงหน้าว่าจะถือศีลห้าทั้งที่บ้านและที่ทำงานให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตกกลางคืน สวดอิติปิโสเต็มปากเต็มคำสักสามจบ เท่านี้ก็เรียกว่าประพฤติธรรมน้องๆถือศีลอุโบสถแล้ว หลังจากเอาชนะกิเลสวันแรงได้จะไปยี่ระอะไรกับกิเลสวันเบา ถ้าหากว่าทำบุญขึ้นในวันพระ สามารถถอนใจออกมาจากลมกิเลสวันแรงได้ จะไปยี่ระอะไรกับกิเลสวันเบา นี่จึงเป็นอุบายประกอบความเข้าใจสำหรับผู้ที่ต้องการเอาชนะกิเลสหยาบๆ ชนะบาปและความร้ายกาจของตนเองให้ได้ว่า เราจะถือปฏิบัติพรหมจรรย์ในช่วงวันพระไปเพื่ออะไร